สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูปทุมรัตน์ Patoomrat Story นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวที่มิวเซี่ยมสยามค่ะ ด้านในมีเอ่ออะไรเกี่ยวกับความเป็นไทยหลายห้องจัดแสดงว่าเป็นห้องๆค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูกันเลย เป็นห้องที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่าไทยหรือเปล่านะคะ ก็มีความเป็นไทยคืออะไรนะคะ ก็ จะเป็นอะไรบ้างนะคะ ถ้าไหว้วัดวัง เกรงใจจังแค่นี้เหรอความเป็นไทยอยู่ตรงไหนเราก็จะมาถอดรหัสดูกันในห้องนี้นะคะ ใครมาชมห้องนี้นะคะ ก็เขาจะมีหูฟังให้นะคะ แบบที่ ที่ครูปทุมรัตน์แขวนอยู่ที่ตัวเนี่ยนะคะ เราก็จะได้ยินเสียงบรรยายนะคะ เสียงบรรยายที่มาเกี่ยวข้องกับห้องนี้ค่ะ นะคะ ความเป็นไทยคืออะไร วัดกันตรงไหนมาจากไหนนะคะ จะ เราฟังเสร็จบรรยายเสร็จนะคะ เราก็จะไปดูห้องต่อไปนะคะ คือห้องที่สองค่ะ ห้องที่สองชื่อว่าไทยแปลไทย ไทยแปลไทย นี่ภาพที่เพดานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องที่สามแล้วก็ห้องที่สี่กันต่อเลยนะคะ ตรงนี้เป็นห้องที่สามนะคะ ชื่อว่าไทยตั้งแต่เกิดค่ะ เป็นความเป็นไทยนะคะ มีความเป็นไทยเป็นความหลากหลายนะคะ ขึ้นอยู่กับผู้นำในแต่ละยุคสมัยและกระแสนิยม นะคะ ว่าจะหยิบจับอะไรขึ้นมา ให้สร้างความเป็นไทยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ความเป็นไทยเนี่ย ถูกใช้เป็นเครื่องมือในการรณรงค์ต่างๆเสมอเช่นชาตินิยม การท่องเที่ยว การค้าขายวัฒนธรรม ความเป็นอยู่และสามสถาบันหลักค่ะ ไปดูห้องนี้มีอะไรกันบ้าง มืด
นานมาแล้วเมืองไทยผ่านยุคต่างๆมาหลายยุค
มืด
ก่อนประวัติศาสตร์ ทวาราวดี สุโขทัย อยุธยา กรุงธนบุรี และต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ในช่วงเวลาเหล่านี้ยังไม่มีการสร้างความเป็นไทยที่เป็นหนึ่งเดียวกันทั้งประเทศ ไทย ลาว มอญ เขมร จีน แขก ฝรั่ง และอื่นๆ ต่างก็กินอยู่แต่งกายแต่งงานกันตามความเชื่อของตัวเอง ต่างชาติต่างภาษา อาศัยอยู่ร่วมกันในสยามด้วยความแตกต่างหลากหลาย สยามประเทศก้าวเข้าสู่ยุคสยามใหม่ในขณะที่พม่า มาลายู ลาว เขมร รอบบ้านต่างตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ไม่อาจต่อสู้ด้วยกำลังทรงเลือกที่จะต่อสู้ด้วยปัญญาทรงแสดงให้เห็นว่าส สยามประเทศมีประวัติศาสตร์ มีความเป็นชาติ และเป็นชาติอารยะ ทรงแปลประวัติศาสตร์สยามจากศิลาจารึกพระราชทานทูตชาวอังกฤษ ทรงใช้นามสยามเป็นชื่อประเทศ แทนการใช้ชื่อเมืองหลวงแบบเก่า ทรงเริ่มปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสยามประเทศเพื่อให้เท่าทันโลก ความเป็นไทย เริ่มต้นขึ้นบ้างแล้วณจุดนี้ สยามประเทศเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ นับตั้งแต่รัชกาลที่ ห้า หก และ เจ็ด ในสมัยนี้เอง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงสร้างความเป็นไทยขึ้นจากประวัติศาสตร์และความทรงจำของชาติ ทำให้ความเป็นไทยมีหลักยึดที่แน่นอน ชัดเจน คือชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ สยาม มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งหนึ่ง คือการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย ทำให้สถาบันกษัตริย์ที่เคยเป็นหลักของความเป็นไทยถูกลดบทบาทลงและเกิดสิ่งใหม่ขึ้นกับความเป็นไทย คือรัฐธรรมนูญ และสิทธิเสรีภาพของประชาชน หลังจากสยามเปลี่ยนแปลงการปกครองไม่นาน จอมพลป.พิบูลสงครามขึ้นสู่อำนาจสูงสุด และพยายามสร้างชาติใหม่ ในสมัยประชาธิปไตย เครื่องมือสำคัญในการสร้างชาติครั้งนี้คือ ความเป็นไทย โดยมีหลวงวิจิตรวาทการเป็นครีเอทีฟคนสำคัญ ยุคนี้ เราเปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นประเทศไทย เราเริ่มมีนางสาวไทย เราเรียนประวัติศาสตร์ชาติกันมากขึ้น เราเริ่มเคารพธงชาติตอนแปดโมงเช้า เราเริ่มใช้คำว่าสวัสดี และเรามีก๋วยเตี๋ยวผัดไทย หลังสิ้นสุดการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองในยุคท่านผู้นำ ประเทศไทย ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่อีกครั้ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเสด็จกลับมาประทับประเทศไทยอย่างถาวร เป็นการสิ้นสุดความว้าเหว่ของประเทศ และเริ่มต้นฟื้นฟูสามสถาบันหลักแห่งความเป็นไทยครั้งใหม่ พระราชประเพณี พระราชจริยวัตร และพระราชนิยม กลับมาเป็นความปิติของคนไทย ยุคนี้ความเป็นไทย ยังมีหน้าที่ใหม่เพิ่มขึ้น คือเป็นสินค้าเพื่อการท่องเที่ยว โดยหยิบเอาความงามที่ฝรั่งรู้จักมาเป็นภาพขาย ช่วงนี้ประเทศไทย มีงานใหญ่สองงาน งานแรกประเทศไทยเปิดประเทศเป็นดินแดนแห่งการท่องเที่ยว ความเป็นไทยทั้งเก่าใหม่ ถูกนำมาขายเพื่อยืนยันความมั่งคั่งทางวัฒนธรรมของเรา
ตอนนี้กำลังวางชุดที่สามแล้วนะคะ พ่อกับลูกคุณพ่อกับ ลูกสาวนะคะ ชุดนี้เป็นชุด ประวัติศาสตร์นะ ภาพประวัติศาสตร์ของ พระมหากษัตริย์ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องของสถาบันนะคะ สถาบันของไทย ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ค่ะ มีเก้ารัชกาลนะคะ นี่ห้องที่ห้านะคะ ไทยอลังการค่ะ มีพระราชบัลลังก์อะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะ พระราชบัลลังก์ หรือห้องท้องพระโรงนะคะ ห้องไทยอลังการ อันที่สัญลักษณ์ของความเป็นชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ ศิลปะชั้นสูงเลยนะคะ มีรูปเทวดา นี่นะคะ ประดับด้วยดวงดาว อันนี้พระราชบัลลังก์จำลองนะคะ อยู่บนเขาพระสุเมรุค่ะ ค่ะ พระสุเมรุนี้เป็นที่ประทับของพระอินทร์นะคะ ตรงนี้เป็นของพระราชบัลลังก์นี่เป็นของสูงที่สุดนะคะ ห้องที่หกค่ะ ห้องที่หก Degree of Thainess นะคะ เป็นการแต่งกายในยุคต่างๆนะคะ การแต่งกายในแต่ละชาติพันธุ์นะคะ ของคนไทยอะค่ะ แล้วก็ศิลปะนาฏศิลป์ต่างๆกันเป็นการแต่งกายนะ ทางการแสดงด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างแล้วค่ะ ที่เจ็ดค่ะ Thai Only
แล้วก็จะต่างจากจากวังทั่วไปนะคะเพราะวังทั่วไปก็จะมีลักษณะเป็นแบบห้องนอนเพื่อแล้วก็อยู่นะคะแต่อันนี้ก็คือเขาสร้างเพื่อ
อันนี้เป็นอาหารไทยนะคะ เป็นขนมไทยนะคะ เชื้อสายโปรตุเกสค่ะ
เราหยิบจานมาสแกน
อันนี้หยิบจานนะคะ อ๋อ ห้องนี้เป็นห้องที่สิบนะคะ ห้องที่สิบห้องไทยชิมค่ะ ก็ไปหยิบจานมาวางนะคะ มาวางที่แท่นตรงนี้นะคะ
คะแนน
อ่า เป็นอาหารขึ้นมาว่าพะแนงหมู
แต่อยุธยา
แต่ไม่รู้ว่าตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์
อยุธยา
สมัยอยุธยา โอ้ นานมากเลย
เป็นอาหารแขก
เป็นอาหารแขกเหรอ เดาเอานะคะว่าเป็นอาหารแขก แต่ไม่ทราบว่ามาจากไหนนะคะ ไม่มีหลักฐาน อ่า ลองหยิบจานต่อไปค่ะ อันนี้อาหารไทย แล้วก็อาหารไทยชื่อเทศนะคะ เป็นห้องไทยชิม ก็เป็นเมนูอาหารไทยต่างๆ ที่อยู่บนจานนี้นะคะ แล้วก็เลือก อ๋อ จะมีอักษรอยู่ใต้จาน พอเราหยิบแล้วจานมาวาง ก็จะปรากฏบน บนจอนี้นะคะ
อันนี้ข้าวสวยข้าวสวย
เอาข้าวสวยลองวางหน่อย
ไม่ใช่ค่ะ
ข้าวทั่วไป เมื่อกระเทาะเปลือกจะเห็นเมล็ดข้าวสีแดงๆ
เนาะ
เรียกว่าข้าวกล้อง แต่ถ้าขัดจนขาวก็เรียกว่าข้าวสวย ส่วน ส่วนข้าวสารเป็นภาษาจีนฟังตุ้ง
ข้าวสาร
แปลว่าข้าวเจ้า
เจ้า
แล้วข้าวเจ้าภาษาไทยใหญ่
แปลว่าร่วนไม่เหนียว
แปลว่าร่วนไม่เหนียวนะคะ เป็นภาษาไทยใหญ่ข้าวเจ้า อันนี้อาหารไทยนะคะ ที่ใส่เป็นภาษาอังกฤษไว้ สำหรับต่างชาตินะคะ จะได้รู้ จะได้อ่านได้ค่ะนี่ค่ะ นี่ห้องไทยอินเตอร์ค่ะ ห้องที่แปด ไทยอินเตอร์
ลองดูอันนี้
อันนี้เริ่มพัฒนา
ไทยสนองทางซ้ายทางซ้ายจะเป็นไทยสนองแล้วก็ฝั่งทางขวาเป็นไทยไทยที่เสนอ
นะ <laughs> สนองก็เสนอ
อ่ะเดี๋ยวอันนี้
อ่ะ
ไทยสนอง
อ่า ไทยสนอง
ไทยเสนอ
อ๋อ มีไทยเสนอสนองก็ไทยเสนอ อ่ะอันนี้ไทยสนอง ทางขวาไทยเสนอ ไปพอ เดี๋ยว ห้องโน้นอ่ะห้องหลังอ่ะห้องที่เจ็ด นี่เรือหางยาวค่ะ เรามาดูห้องถัดไปนะคะ นี่ห้องที่สิบสอง
ไทยเชื่อ ความเชื่อของไทย
อันนี้ไทยเชื่อ เป็นความเชื่อของไทยนะคะ เกี่ยวกับความเชื่อ ห้องนี้ห้องที่เก้าชื่อว่าไทยวิทยา นะคะ เป็น ไทยเป็นห้องเรียนนะคะ ห้องเรียนนี่ ให้คำตอบได้นะคะ สมัยไหนสมัยไหน อันนี้สองพันห้าร้อยสี่สิบค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนหยิบหนังสือเรียนเรณูปัญญาขึ้นมา
ตรงนี้สองพันห้าร้อยค่ะ ใช้กระดานดำนะคะ
อ่านตามครูนะคะ ธงไตรรงค์มีสีเป็นแถบๆนี่แน่แถบนี้สีแดง
อันนี้คุณครูค่ะ
นี่แน่ แถบนี้สีขาว นี่แน่แถบนี้สีน้ำเงิน ชาวไทยเคารพธงไตรรงค์ทุกเช้า แล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่า สีในธงชาติหมายถึงอะไร
นี่สองสี่เจ็ดห้าค่ะ อันนี้เป็นห้องที่สิบสามค่ะ ไทยประเพณีค่ะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเป็นความรู้อยู่ในกล่องเนี่ยค่ะ เช่นประเพณีลอยกระทงเนี่ยค่ะ แล้วก็ศึกษาได้จากอุปกรณ์ภายในกล่องค่ะ นะคะ ประเพณีเคารพผู้ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ก็จะเป็นเกมเคารพผู้ใหญ่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์มิวเซี่ยมสยาม ซึ่งตั้งอยู่หลังวัดโพวัดโพค่ะ อยู่ในกรุงเทพนะคะ เอ่อชวนชวนเพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ ผู้สูงอายุไม่เสียบัตรค่าบัตรผ่านประตูเข้านะคะ ส่วนบุคคลทั่วไปคนละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ข้างในมีอะไรดีๆที่เราผ่านมาแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่รับชมกันมาจนจบ แล้วก็ฝากชมคลิปกันต่อไปด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ด้วยค่ะอ๋อกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ